ลูกแพรเรียบร้อยซ้อมเรียบร้อย
ว่าอุ้ยมันจะขออีกจะ10เพลงอยู่เลย
สาม บ่ได้เห็นบ่ครับ
เป็น EP ต่อไปกันแล้วกัน
EP ต่อไปนะครับ
EP นี้มาแจมเพื่อน
มื้อนะครับผู้ใดอยากให้มาไล่ออนไลน์ลูกแพรนะครับ
คือแน่นอนนะครับ รางวัล
รางวัลนะครับ ให้มาไล่ออนไลน์ลูกแพรมื้ออื่นอย่าลืมนะครับเพจท็อปไลน์
เบอร์ในบัญชีเขาพี่บอก
เดี๋ยวให้ที่หลังเดี๋ยวลงให้
ครับ
<laughs> นะครับ
เอา
เดี๋ยวเบิ้งเฮาเรียกเราเฮาก็ไปพักครับ
เดี๋ยวนะ ไปพักนะครับ
เป็นหน้าที่ของ
ไอซีจันครับ
บัวผัน
ไอซีจันครับ
ศรีจันทร์ ครับ
แกบัววัน
บัวผันศรีจันทร์กับบัวผันนะครับ เอาไปพักผ่อนก่อนพี่น้อง
กลับได้ครับนะ
สวัสดีครับ
ยังหรอกอาจารย์ผมสูงอยู่
พ่อชาลี
เฮ้ยคนขับรถตัวชั่วโมงว่าขับเองไงพวกข้าขับเองไม่ช่วย แต่มันรวมใส่จราจร
บอกพ่อโดนหรอพ่อ
โดนแล้ว
ช่องนี้พ่อช่องหยัง
ชาลีฮอลิเดย์
ชาลีฮอลิเดย์ฝากไว้เด้อ FC มันต้องถอนเรคคอร์ดช่องลูก FC ลูกแพรไรพ่อนะครับเข้าไปกดติดตามช่องพ่อชาลี
ชาลีฮอลิเดย์
พ่อชาลีฮอลิเดย์นะครับ
โอ้
ฝากกดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ไปไหนล่ะลูกแพรห้องน้ำ
เอาในห้องมันร้อนมันร้อน
อ๋อ
เอาในห้องแอร์
ร้อน แต่ร้อนอยู่ เอาละเขาซ้อมเขาเหมือนก็จริงอ่ะเขาเต็มที่เขาไง ว่า
คนที่เขาเอาจริงทุกอย่าง
เขาจริงทุกอย่าง
ไม่เคยทำเล่น
ไม่เคยทำเล่นนะครับ
ลูกแพรไม่เคยก็ซ้อมก็ซ้อมจริงเลยทุกอย่างออกหมด
เวลาเมาก็ทำจริงเหมือนกันเมายังไอ้เหี้ยเลยนะ
เขาพูดจริงไอ้เหี้ย
<laughs>
แต่นี่เขาเลิกแล้วเขาเป็นคนดีแล้ว
นะ
เขาเลิกหมดทุกอย่างเลยตอนนี้เขา
พูดถึงใครครับเนี่ย
แน่นอนเลย ลูกแพรอุไรพรครับตอนนี้
เป็นคนดีแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โห
คนดีที่เสียแล้ว
ต้องถามพ่อเขาอยู่กับลูกแพรมานานแล้วตั้งแต่วงแล้วต้องถามเขาที่เป็นยัง
โอ้ย
ว่าเพื่อนรอดผลประโยชน์มันว่าเลยว่าเพื่อนเลย
ไงประวัติเขา บอกสักหน่อยนะเป็นยังไง
กระสันมันอย่างไรรถมันจะกล้ากัดไม่นก มาเป็นคนประมาณนี้
อย่าพลาดพิงถึงผู้อื่นเดี๋ยวเป็นเรื่องเนาะ
กัด
ไม่ ว่าแต่เรื่องเจ้าของเนี่ย
ว่าเลี้ยงรีดว่าเป็นยังว่าเป็นยังมันผ่านมาแล้ว
เดี๋ยวนี้ลูกก็ยังรักษาคุณภาพการร้องเพลง
โอ้
เป็นมืออาชีพมืออาชีพ
การรำ
มืออาชีพเลยเหรอ
ยังแน่นอนอยู่แน่นี่ต้องคำชมของพ่อ
แล้ว
เดี๋ยวแฟนเพลงเขาจะได้รู้ว่าลูกแพร
นักแสดงที่อยู่เสียงอีสานมา
พูด
ที่เห็นมาก็มีลูกแพรกับยายจื้น
ที่ยังรักษามาตรฐาน
ที่ถูกใจพ่อชาลีมากๆอีก2เพลง
อ๋อ
หรือ3เพลงเขาจะมารอที่บันไดเขารอขึ้นแล้ว
โอเค
ยายจื้นกับลูกแพรนี่แหละ
เขาทำงาน
เตรียมพร้อมตลอด
เตรียมพร้อมตลอด
เตรียมพร้อมตลอด แล้วคนอื่นไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
ต้องเรียกต้องไปตาม
มันมีอยู่คนหนึ่ง เราไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาเนาะ
อย่าเอ่ยชื่อเขาไม่ได้เราไม่พลาดพิงถึงใคร
เราก็บอกว่าเฮ้ยไกลแล้วเด้อ
ใช่
มึงหนาว ไกลแล้วเด้อเฮ้ยไกลจังหวัดเพลงมึงแล้วเด้อ
เสยตุย บ่อยากขึ้น
ศูนย์หรอบอก
บ่จัก แต่ว่าลักษณะดี
เออเลยอยู่
ก็บ่จัก พอดนตรีขึ้นมาเนี่ยตามตามตาม หัก
เศร้าหาไหม
เนี่ย แหลนไม่เขาเอาไม้มา
สมหน้าบอก
มีเยอะแยะ
บ่มีความเตรียมพร้อม
พ่อเคยบอกว่า ไม่มีทางไปไหนได้
แล้วเขาไม่เบิ้งลูกพี่เหรอเวลาจะเฮ็ดงานอย่างใดไปอยู่กันเป็นปีๆปีๆถึงเวลาใกล้ที่เจ้าของจะต้องขึ้นวง
ไม่นี่
ต้องเฮ็ดอย่างใด
เนี่ยพ่อเนี่ย
เป็นคนสอนนะ
พ่อเป็นคนบอกเฮ้ยใกล้เวลาเพลงมึงแล้วเด้อ
ใช่
<laughs> โอ้ เออเลย
ตามมาดนตรีขึ้นมา
ไม่
เอาหาเกือบได้ไม่ห้องแต่คนอื่นขอแลนมาก ไปไม่ได้
การที่จะรักษาคุณภาพของศิลปินต้อง
วินัย
วินัย
มันไม่ใช่วินัยอย่างเดียวนะ
โอเค
หนุน
ครับ
พอเราวิ่งไปเดี๋ยวเราเหนื่อยใช่ไหม
ครับครับ
เราหอบใช่ไหม
ใช่
ร้องเพลงมันจะขึ้นเต็มเหรอไม่ได้
แน่นอนแน่นอน
ใช่ใช่ครับใช่เหนื่อยแล้ววิ่งตอนวิ่งขึ้นเวทีไม่มีความพร้อม
มันฟ้าวอย่างเดียวเลย
มันก็ขาดคุณภาพไปเลยทีนี้
คุณภาพ มันต้องไป3 วรรค 4 วรรคเพลง
ครับ
ถึงจะเข้าที่ ถึงเข้าที่มันก็ไม่เต็มจะไม่เต็ม
ไม่เต็ม
ไม่เต็มร้อย ยิ่งแก่ๆจากพวกเราเลยยิ่งแย่กว่านั้นอีก
แต่ผมไปกับลูกแพรหลายครั้งผมเห็นเขาเวลาช่วงที่เขาจะร้องเพลงเนี่ยเขาจะต้องอยู่หน้าหลักข้างเวทีแล้วเตรียมแล้วดนตรีขึ้นปุ๊บก็เดินไปหน้าเวทีปุ๊บ
ผมไปด้วยผมรู้เลยครับผมไปด้วยผมก็รู้
อาจารย์ก็คอยดูแล
เจ้าพักโรงแรมไหนนะ
ประตูน้ำ
เจ้าได้ยินบ่นี่ กำลังว่าเพื่อนเจ้าได้นี่ พอเชอรี่กำลังหมดเปียกแล้วมึงเจ้ามากก่อนเนี่ย
ผู้ใดเบาพื้นลูกแค่ผู้นั้นทำโมแกง ถอนคำเบา
พูดถึงเรื่องระเบียบวินัยพูดถึงความตรงเป๊ะรักษาคุณภาพ
ครับ
ถึงเวลาว่าเหลือจะร้องเพลงลูกแพร2-3เพลง ลูกแพรเตรียมรออยู่ข้างเวทีแล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่าลูกศิษย์คนอื่น ไปตามแล้วก็เฮ้ยเบยดนตรีวิ่งมาหาไม้
ไอ้ตองตัวเวทีบ่อยตอง
<laughs>
แสงรูปตัว
แม่เนาะ เป็นกำลังเว้าเรื่องนี้เนาะ
ได้ได้ได้
รับมาเก้า
ได้
พอจะรีบพาใส่แรง
เอาก็อยู่แล้วกันตัว
อยู่นี่บอกเดี๋ยวลูกเขาหา
เอาบ่ได้มีข้าวฉายหยังอีกหรอบ่
มันเลยเพราะว่าไอ้พวกเขาได้น้ำแล้วเขาได้น้ำมันต้อยฉากแล้วเรารู้บทแล้วแหละตรงจุดนั้นเราก็ไม่ต้องซ้อมคือถ้าซ้อมมันจะเผยแล้วก็มัน
เออ พรุ่งนี้ก็ซ้อมพรุ่งนี้ก็ต้องมาซ้อมอยู่ดีเขาจะซ้อมก่อนเล่นจริงๆทีครั้งหนึ่ง
ได้
ครับ
อันนี้ไปพักผ่อนก็ได้
ได้ครับก็ลูกครับไป
อ่า
จะไปบ้าน
ผมจะไปเบิ้งเขาอยู่บ้านหือนะ
อ่า
อ้าวไม่เคยเห็นที่เขา
ว่ารถเกี้ยว
อืม
เอาปากไว้ถ้ากินเขา ไปรอเราก็ผมไป
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี
ยืมปากเนี่ย
ไปที่เจ้ามาบอก
บ่ว่าแต่สถานีตกจริง
กอดกันไงกอดกันเนี่ยกินฮอดอ่ะ
ก่อนบ่ได้
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวมึงเนี่ยไอ้ผม
ซ้อมเสร็จแล้วครับหมดคิวแล้วก็ไปพักผ่อนก่อนมื้ออื่นค่อยว่ากัน
นั่นละเขากำลังส่งมาให้ไง ไม่รู้ตามแต่ ใครก็ส่งมาให้ทีนะตามแบบตู้ส่งอะไรพวกนี้เราแต่ตอน
ใช้พอมารถผู้ใดแนว
ไลฟ์สดพวกนี้เราพูดได้
อ๋อเนี่ย
พอแล้ว
ครับ
เนี่ยระวังนะว่ามือเนี่ยมือเนี่ย
โอ้048มื้อนะพี่น้องเด้อ1048รถพอชลี่ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ช่อง พ่อชาลีฮอลิเดย์นะครับห้องน้ำพนังนี่เนาะเดินทางกลับกันเด้อพี่น้องเด้อ ยังไฟยุติกันยังไฟพอกันอีกทีนึงนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจอกันอาจารย์พรุ่งนี้
ครับผม ครับผม
ไป
ไป
ถ้าเบิ้งรถเกี่ยวลงเขา บ่แม่น
เอามาแล้ว
เทส
ไอ้ขมอดไก่ปล่อยฝ่ายมานำกันนะครับ
บ่ได้สอบรถเกี่ยว บ่แม่นเทสรถเกี่ยวเท่านั้น
ได้ลูกแพร่ซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
รถเกี่ยวเขา บ่ได้ซ้อมแต่ว่าเขาซ้อมให้
คุยตลกว่ะ
เพิ่นบอกแล้วตามนั้น
ไปเข้ากัน
โอ้ เขา ขอนแก่น เขาขอนแก่นเขาขอนแก่นเสียงเขา
ครับ
เอาผมโอนตังค์อาจารย์แบบนี้ป่ะ
โอนแล้วครับโอนอีกก็ได้เด้อครับผม
บ่มันบ่ปานนั้น โอ้มันจะโง่ง่าย
โอ้พี่น้องครับ
เดี๋ยวมาเรียกซีเรียสบ่แล้วผมสร้างเนื้อลวงนั้น
บอก
ผมสร้างเนื้อลวงนั้น
เนื้อรวมเขาเลยจ้ะ
หลังจากที่ไปซ้อมมาแล้วก็หิวที่นี่ครับ
บ่หิวปานใดดอก
ลูกแพรหิวครับ เพิ่นบ่ค่อยหิวดอก นี่เพิ่นเบิ่งเพิ่นสั่งเขามาสองโถโลดครับ
โอ้ครับ
บ่แม่นของเพิ่นเนี่ยของผม <laughs> ลูกแพรเพิ่นรักษาหุ่นครับ เพิ่นบ่ค่อยกินปานใด
เป็นคนดีที่เสียแล้ว
เป็นคนที่เสียแล้ว
ครับ
<laughs> ก็จะเรียกว่า อ๋อกินนี่เนี่ยกินแล้วก็ไปพักผ่อนนอน
อืม ดูเฉยๆนะ
ปรุงเข้าไปอันใดบ่แซ่บอันใดอยากมักรสชาติรสเค็มรสเปรี้ยวรสหวานก็ ปรุงเข้าไปนะครับ เบิ่ง ลูกชิ้นมีจักก้อนเนี่ย1 2 3 4 5 6โอ้สุดยอดเลยเกาเหลาบ่ต้องห่วง
เจ้ากินบ่ลูกชิ้นบ่เนี่ย
<laughs>
ข้าจะตาย
ผู้ใดก็ ข้าแต่บอกอะไรเด้
ข้าจะทายอยู่หั่นโอ้ฝากลูกชิ้นเลย
ร้านอยู่ไสน้อเนี่ย
อยู่บ้านตูมบ้านตูม
แถวนี้ล่ะในวัน ฮะ
แถวบ้านตูม
แถวบ้านตูมนะครับ เพิ่นแสดงว่าเพิ่นเจ้าเคยมากินประจำแม่นบ่
ดูมากับลูกสาว
อ๋อมากินดูนะครับ อร่อยนะครับผมอาจสิบ่ทันปรุงผมอาจสิลองชิมเบิ่งก่อน ถ้ามันแซ่บก็กินเลยบ่ต้องปรุงนะครับพี่น้อง กินแล้วก็กลับบ้าน อาบน้ำนอน
ไปนอน ครับ
พักผ่อน
แรงที่มาขอใบรับรองแพทย์
ไปไส
เมียเสียประกัน
อ๋อครับ
เขาอยากตาย
ครับ
หนีไร
อืม ย้านตายวะ
หนีไร
หนี้หลาย
หนีไรเมียอยากตาย
อืมเอา
เดี๋ยวเขาเสียประกันไว้ห้าเจ้าหนี้มาถามถ้าคอยตาย
<chuckles> อืม
เจ้าหนี้สิมันสิไม่ได้มีเงินประกันส่งหนี้
อืมครับ เอากินที่นี่กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
เลย
กินนี่แหละครับบ่ต้องกินเลยคืออีแม่สุกว่า อืม <chuckles> ครับ